มาเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อเฮ็ดกับข้าว เฮ็ดกับข้าวครับเฮ็ดกับข้าวเฮ็ดกับข้าวคือเก่าแหละครับ แกงอ่อมแนวมันอ่อนแค่วเนาะ จักสิเฮ็ดหยังกินพี่น้องเอ้ย อ่อนแค่วผู้เฒ่า แกงอ่อมรมควันขมอำลำครับ คือเก่า <laughs> บ่มีควันกับของตัวปลอมเด้อ ถ้ามีควันแบบตัวจริงครับ ล้างครก แนวมันอ่อนแข็วนะครับเนาะ ฝนตกครับฝนตกดิน ตั้งแต่เมื่อวานละ กลางคืน แล้วก็หยุด แล้วก็มามื้อนี้อีก ช่วงดึกๆ ก่อนแจ้ง อากาศมื้อนี้มันก็เลยครึ้มๆแกงอ่อมเครื่องในไก่คือเก่าล่ะครับใส่บักพริกหยวกลงไปรสเนาะมะเขือ หัวหอมเนี่ยฮะ ลงไป ซับลงไปรสน้ำบ่เดือดก็สั่งมัน เฮ็ดกินง่ายๆ ตามสไตล์พ่อเฒ่าหนวดคือเก่าล่ะครับ ลงไปรส แต่มันก็สุกของมันเอง ผักลงไป รมควัน แต่ต้นหอมไว้ใส่ทีหลัง ต้องคอยหลบหลีกครับ <laughs> ต้องคอยหลบหลีกเอานะ นี่แหละครับของแท้ บรรยากาศวันนี้สุดยอดเลยพี่น้องเลยครึ้มครึ้มฝน เย็นสบาย เดี๋ยวปุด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 ได้ที่ดับพี่น้องเอ้ย ใส่ผงนัวเด้อ ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อยเนาะ ถ้าอยากแซ่บหลายก็ใส่หลายๆพี่น้อง น้ำปลาลงไป คนก่อน จะกินง่ายๆตามสไตล์พ่อเฒ่าหนวดครับแนวมันอ่อนแค่วเนาะ ผู้เฒ่ากินกันแนวนี้แหละพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสูดน้ำหมดกันนะ ว่ามันได้ที่แล้วบ่ อืม อืมจังซี่เลยครับ สุดยอด แซ่บ นี่นะพี่น้องนี่ต้นหอมใส่ลงไป อืม ผักอีตู่เอาไว้ทิ้งท้าย นี่ลงไปซะก่อน อืม แกงอ่อมรมควันเครื่องในไก่ <laughs> บ่แม่นย้องเจ้าของนะพี่น้องเอ้ยแซ่บแซ่บนะ บ่ได้ย้องเด้อ ผักอีตู่ลงไปเลย ข้าวคั่ว ดีครับพี่ๆดิแนวตบท้ายขมแป๊ดตายขมอำลำพี่น้องเอ้ย อืม สิดลงไป คนก่อนเด้อ นี่แหละครับแนวแซ่บ บ่เชื่อลองเฮ็ดเบิ่งครับ บ่งั้นก็มาชิมน้ำผมก็ได้ เดี๋ยวชิมอีกก่อน แต่จะว่าผมโม้ จังสิ ตักก่อนเด้อพี่น้องเด้อตักก่อนเด้อตักก่อนเด้อ จับยกเทรถ โอ้โห นี่ครับผม แกงอ่อมสไตล์พ่อเฒ่าหนวด ไปครับกินข้าวนำกันครับผม